สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนนะคะ 2564 นะคะให้กับพี่น้องทั้ง 3 ราศีคือราศีมังกร ราศีกุมภ์ ราศีมีนนะคะ 3 ราศีสุดท้ายของคลิปนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำเดือนนะคะ แล้วก็วางแผนล่วงหน้าประจำเดือนเมษายนนะคะเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเข้ามารับฟังรับชมแล้วพี่น้องนะอย่าจิตตกนะคะน่านำเรื่องราวดีๆไปปรับใช้นะเพื่อความบันเทิงส่วนใหญ่นะคะพี่น้องค่ะเอาละในวันนี้ป้าหมอจะไพ่แทนนะคะ พี่น้องทั้ง3ราศีจะดูพี่น้องชาวราศีมังกรก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะดูว่า ชาวมังกรเป็นแบบไหนบ้างและระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ สำหรับชาวมังกรนี่นะคะไพ่ตัวตนนี่ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็คือเรื่องของการเงินละค่ะพี่น้องค่ะเนาะเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างนี้นะ และก็ที่ผ่านมานั้นหรือณขณะนี้มีความรู้สึกว่าไม่พอเพียง ฝืดอะได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บนี่นะคะแถมยังมีหนี้มีสินอีกต่างหากเนาะแล้วก็เครียดมากที่จะหาเม็ดเงินเข้ามาเครียดมากที่จะหา เขาเรียกว่างานพิเศษหรือรายได้เข้ามาจริงๆด้วยจ้ะพี่น้องชาวราศีมังกรนะแต่ว่าป้าหมอว่าในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยเราก็ไหวนะนี่ไหม10ไม้เท้า นะคะพร้อมที่จะลุยละมีพลังละนะคะแล้วก็ควบคุมเรื่องต่างๆได้ดีกว่าเดิมดีกว่าเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่น้องชาวราศีมังกรนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า พี่น้องชาวมังกรนะคะ ใครที่ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีคนรักมีความรู้สึกว่าจะได้เจอรักแท้เนาะ อย่างกระทันหันว่าอย่างนั้นนะสำหรับ The Lover นะคะ ส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วและมีคนรักอยู่แล้วให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋านะอาจจะมีบุคคลที่3แทรกเข้ามาและมันไม่ดีนะเกิดรักนะคะรักซ้อนนะ โลกใบที่2นะอย่างนี้นะ เขาเรียกว่ามินเมว่าจะมีก้งมีกิ๊กมีกักอย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องชาวราศีมังกรเนี่ยนี่อย่างนี้เลยนะปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ มันไม่โอเคทั้งสิ้นเลยที่พูดเนี่ยนะคะ นี่นะค่ะแล้วก็ที่จะต้องเตือนนะคะในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยใครที่คิดที่จะหาเงิน หรืองานที่มันไม่ถูกกฎนะหรือเสี่ยงไม่ได้เลยเนาะขึ้นซาตานเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะสู้เราทำอะไรที่มันถูกต้องอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคสบายใจกว่ามั่นคงกว่านะคะพี่น้องชาวราศีมังกรอันนี้ป้าหมอขอเตือนนะคะพี่น้องนะเรื่องการเงินการงานราคานะแต่จะดีขึ้นในเดือนเมษายนนี้นะคะพี่น้องชาว มังกรไม่ต้องกังวลละค่ะต่อไปมาดูพี่น้องชาวราศีกุมบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องชาวราศีกุม เป็นแบบไหนบ้างนะคะณขณะนี้นี่โปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องนะคิดทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะคะ นะที่ผ่านมาด้วยและณขณะนี้ด้วยแต่มันยังไม่ได้ทำไง นะมันมีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ดเลยเนี่ยเห็นไหมคะและที่ผ่านมานะคะในเรื่องของการเงินการงานก็เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเนาะ ไม่พอใจในสิ่งที่เป็นที่อยู่ในขณะนี้ความหมายว่าเราทำงานหนักไงนะแต่เวลาได้นี้ได้เศษเงินเห็นไหม มีคนยื่นถ้วยมาให้ก็คือให้นั่นแหละนะแต่เราไม่อยากจะรับเลยเนื่องจากว่าไม่พอเพียงนะเหนื่อยทีนี้ก็เหมือนเดิมกันพี่น้องค่ะเรามีงานทำอยู่แล้วนั้นดีกว่าที่เราว่างงานณขณะนี้สถานการณ์เนี่ยมันยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้พี่น้องชาวราศีกุมก็จะต้องอดทนละค่ะเนาะแต่ในเดือนเมษายนน่ะนะหนึ่งพี่น้องอ่ะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะเพิ่มเครดิตให้กับตัวเองนั่นเองส่วนใครที่ สอบในส่วนของหน่วยงานราชการเนาะคะหรือบริษัทเอกชนที่มีขนาดใหญ่นะผ่านนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่สอบเนี่ยผ่านนะนี่อย่างนี้นะก็คือได้เริ่มทำงานเลยอย่างนี้นะพระสังฆราชนั้นถือว่าดีนะคะพี่น้องรวมถึงเรื่องการเงินเนี่ยนะ8 เหรียญดีมากมายเนาะก็คือหมายความว่าใครคิดที่จะลงทุน โดยการที่นำเงินต่อเงินน่ะพี่น้องชาวราศีกุม จัดเลยค่ะพี่น้องคะนะดูให้ละเอียดศึกษาให้แม่นยำ และลงทุนลงแรงและจะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนและเลื่อนเป็นสเต็ปและมีโอกาสที่จะเก็บเงินอยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมเนาะเรื่องการเงินเด่นค่ะมากมายค่ะในเดือน เมษายนนี้นะคะเอาละมาดูราศีสุดท้ายบ้างนะคะราศีมีนนะคะขออนุญาตจับให้แทนเนาะ สำหรับพี่น้องชาวราศีมีนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ ดูว่ากับที่ผ่านมาเป็นแบบไหนนะณขณะนี้พี่น้องชาวราศีมีนนะล่วงหน้าละนะเนี่ยนะ ดีล่วงหน้าแล้วแล้วก็เดือนเมษายนยิ่งดีใหญ่เลยค่ะพี่น้องชาวราศีมีนเนี่ยนะเห็นไหม8ไม้เท้าก่อนหน้านี้อาจจะ ใครที่ ทำงานในบริษัทในหน่วยงานในส่วนของราชการมีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งงานนะคะเป็นสเต็ป ใครที่ทำกิจการอยู่ มีโอกาสที่จะขยายกิจการได้นะคะหรือใครที่ ลูกค้า นะเงียบๆที่ผ่านมาในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยก็ มีลูกค้า นะคะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีลูกค้าเก่าเนี่ยเข้ามาอุดหนุนนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนนะคะแล้วก็กินดีอยู่ดีมีสุขขึ้นนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะลงตัวนะคะและก็มีโชคมีลาภขายของดีขึ้นนะคะและก็ได้พักผ่อนนะคะปล่อยวางหย่อนใจหลั่นล้านะคะในเดือนเมษายน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้พักไหมจะได้กลับบ้านไหมจะได้อะไรไหมนี่นะคะ รับรองเลยค่ะ4ใบนี้ขึ้นโชว์ดีมากสำหรับพี่น้องชาวราศีมีน คุณได้ไปต่อค่ะ <laughs> ในทุกเรื่องดีในทุกเรื่องเลยค่ะพี่น้องชาวราศีมีนค่ะโอเคฉะนั้นป้าหมออวยพรพี่น้องทั้ง3ราศีนะคะ ให้ ในเดือนเมษายนนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะในส่วนของการเงินโชคลาภและก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะบริวารรวมถึงสุขภาพดีนะคะพี่น้องค่ะแต่อย่าลืมนะคะพี่น้องนะกาดอย่าตกนะคะพี่น้องนะค่ะสวัสดีค่ะ